เอ๊ะ คุณน้ำว้าคะ นั่นคุณน้ำว้าเตะถังขยะทำไมเหรอคะ
เดี๋ยวเธอก็รู้เองแหละ
เอ๊ะคุณมาสัมภาษณ์งานเหมือนกันเหรอ
ใช่ แล้วนายเรียนจบอะไรมาเหรอ ฉันเนี่ยเรียนจบปริญญาเอกจากมอดังของประเทศเลยนะ แล้วก็มีประสบการณ์การทำงานด้านบัญชีมาหลายปีแล้วด้วย
ผมอะเหรอ
อืม
ผมเรียนจบวิศวะคอมพิวเตอร์ เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง แล้วก็ยังจบปริญญาเอกด้วยนะ
ว้าว <laughs> ไป
แล้วนี่คุณมาสัมภาษณ์ตำแหน่งอะไรครับเนี่ย
ผู้จัดการฝ่ายบัญชีอ่ะ
หืม บริษัทนี้มันอะไรกันวะเนี่ย ขยะหกเต็มพื้นเรี่ยราดแบบเนี้ย เสียบรรยากาศหมดว่ะ
อี นั่นน่ะดิ ฉันว่านะ เรารีบเข้าไปข้างในเหอะ จะอ้วกยี่สกปรกยี่
โอ้ อืม สวัสดีครับยินดีที่ได้รู้จักนะครับ นี่ พวกคุณสองคนก็มาสัมภาษณ์งานเหมือนกันใช่ไหมครับ
นี่มันอะไรกันวะเนี่ย ทำไมกลิ่นตัวนายมันถึงได้เหม็นขนาดนี้วะ เหม็นนี่กับรถขยะคว่ำอ่ะ ไปไกลดิ
ใช่ ฉันว่านะ นายยิ่งนั่งตรงเนี้ยยิ่งเหม็นเข้าไปใหญ่เลยอะเฮ้ย
จะอ้วกว่ะ
ถามจริงเหอะ ก่อนออกจากบ้านเนี่ย ได้ดูสารรูปตัวเองบ้างไหมฮะ แต่งตัวอะไรมาสัมภาษณ์งานเนี่ยโอ๊ยแล้วเหม็นขนาดเนี้ย ไม่อายคนอื่นเขาบ้างเหรอ
ขอโทษครับคือผม
ได้เวลาสัมภาษณ์งานแล้วค่ะ เชิญพวกคุณทั้งสามไปพบที่ห้องท่านประธานได้เลยค่ะ
โอ๊ยอะไรเนี่ย
เชิญค่ะ
ท่านประธานคะ ผู้สัมภาษณ์งานทั้งสามพร้อมแล้วค่ะ เชิญเลยค่ะ
ค่ะ ลบไปลบ
คุณมาผลักผมทำไมเนี่ยฮะ
ถ้าฉันไม่ผลักนาย ฉันก็ไม่ได้สัมภาษณ์งานเป็นคนแรกอะ
แต่ผมมาที่นี่ก่อน
ฉันมาก่อนนายอย่าง
หยุด หยุดทั้งคู่เลยนะ นี่คุณมาสัมภาษณ์งานนะ ไม่ใช่มาแย่งกันซื้อของในตลาด นี่นะเหรอ คนที่บอกว่าจบปริญญาเอกมา เชิญพวกคุณทั้งสองคนเนี่ย ออกไปจากบริษัทฉันเลยนะ
ทำไมผมต้องออกด้วยเหรอครับ นี่ยังไม่ได้สัมภาษณ์เลยนะครับ แบบนี้มันไม่ยุติธรรมนี่ พวกเรายังไม่ทันได้สัมภาษณ์ จะไล่เราออกได้ไงอ่ะ มันได้เหรอครับ
นั่นน่ะสิ
พวกคุณก็ดูการกระทำของพวกคุณสิคะ บริษัทของฉันเนี่ยรับแต่พนักงานที่มีความเป็นมืออาชีพ ทั้งนิสัยก็การวางตัวที่ดี ถึงพวกคุณเนี่ยจะจบจากการศึกษาที่สูง เราก็มีประสบการณ์ที่ดี แต่ถ้าพวกคุณยังขาดคุณธรรม ขั้นพื้นฐานที่ควรจะเป็นเนี่ย ฉันว่าพวกคุณถือประวัติแล้วก็ออกไปจากบริษัทฉันเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
เออ ไปก็ได้วะ บริษัทกระจอกกระจอกอย่างเงี้ย ฉันไม่ง้อหรอกเว้ย ออกไปดิ
ใช่ เสียเวลาชะมัดญาติเลย ลบ
เดี๋ยวก่อนสิคะ คุณจะไปไหน
เออ
คุณไม่สัมภาษณ์งานแล้วเหรอคะ มาค่ะ เอาประวัติคุณมาให้ฉันดูหน่อย
เออคือ ผมเป็นแค่เด็กบ้านนอกครับ จบมหาวิทยาลัยธรรมดา แล้วก็ไม่มีประสบการณ์อะไรเลยอะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เรื่องประสบการณ์และความรู้เนี่ยมันพัฒนากันได้ แต่เรื่องนิสัยและคุณธรรมเนี่ย มันเปลี่ยนกันยาก ตั้งแต่คุณก้าวเท้าเข้ามาที่บริษัทของฉันเนี่ย ฉันก็เห็นการกระทำคุณหมดแล้วล่ะค่ะ ยินดีด้วยนะคะ คุณผ่านการสัมภาษณ์งานแล้ว พรุ่งนี้ก็มาเริ่มงานได้เลยนะคะ
จริงเหรอครับท่านประธาน ขอบคุณนะครับ นี่ครับ